สวัสดีครับ อยู่กับผมเจ Just a Golf นะครับในช่วง Just A Test Waiting Zone ครับ วันนี้เราก็มาให้คะแนนไม้ที่จะไปลองกันอีกแล้วนะครับ ก็รอบนี้ก็เป็นเจ้าตัว Driver ของ Callaway แล้วครับ ก็คือเจ้าตัว Callaway Elyte TD หรือว่า Triple Diamond นะ ก็อยากจะบอกกันเลยว่าสำหรับเจ้าตัว Callaway Elyte นั้นก็ถือว่าเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจากทางด้านของ เอ ไอ Smoke ที่เรียกว่าค่อนข้างดี มากกว่า เอ ไอ Smoke ในหลาย ๆ ด้าน หลายคนจะตกใจว่าทำไม เอ้ย you ไม่ไม่รีวิว เอ ไอ Smoke เลย เพราะอยากจะบอกด้วยส่วนตัวของผมแล้วผมไม่ค่อยโอเคกับ เอ ไอ Smoke อย่างแรง เพราะฉะนั้นเลือกที่จะถ้าถามใน Live Chat อ่า Live Talk Chat หรือว่า call มาจะตอบ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่นอกนั้นจะไม่ตอบทำสื่ออะไรจะไม่ทำเพราะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราทำออกไปมันจะจะหาว่า bias อีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยว่าไม่ไม่ไม่ดีกว่านะฮะ ก็เลยโดดมาเป็นตัว Elyte เลยแล้วกัน โอเค อันดับแรกเลยตัว Elyte ที่ได้ลองในวันนี้แล้วอยู่ในคลิปนี้ก็คือตัวของ Triple Diamond นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหัวที่ลุคโปรที่สุด ซิ่งที่สุดนะฮะ จะไม่เหมือนกับตัวอื่นข้อแรกเลยตรงที่ตัวหัวเขาจะเป็น gloss finish นะ gloss finish นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะเป็น matte finish นะ ตัวนี้จะเป็น gloss finish นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นลักษณะคล้ายๆเดิมคือเป็นตัวหน้าไม้แล้วก็ใส่ด้วยตัวของคาร์บอนทั้ง crown และ sole เลยนะฮะ ก็คือเป็นคาร์บอนคาร์บอน forged มาแล้วมาครอบกับตัวหน้าไม้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ซี ซี เล็กที่สุดคือ สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี ลดกว่าตัวอื่น สิบ ซี ซี นะฮะ แล้วไปทำให้มันป่องกลางขึ้นหดแล้วป่องกลางขึ้นนั่นเองนะฮะ ตัว body ก็จะเป็นโซนหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าของอ่า เอ ไอ Cup Face นะครับ ที่เป็น Titanium Forge นั่นแหละนะครับผม แล้วก็ทางตัวของ body มันก็จะเป็นส่วนตรงขอบเลยหน้ามาหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นตัวของไทเทเนียมนะฮะ แล้วก็มีคาร์บอนอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็มีหมุดน้ำหนัก สอง ตัว ตัวข้างหน้า เก้า ตัวข้างหลังไอ้ตัวข้างหน้า สี่ กรัม ตัวข้างหลัง เก้า กรัม แต่เวลาผมเล่นหรือผม test เนี่ยผมชอบย้ายน้ำหนักไปมา แล้วผมรู้สึกว่าผมถูกใจกับตัวน้ำหนัก เก้า กรัมมากกว่านะฮะ คือโดยรวมหน้าของ เอ ไอ Smoke ปีที่แล้วเทียบกับหน้าของ Elyte หน้า เอ ไอ Smoke ปีที่แล้วมีความกระด้างกว่าค่อนข้างเยอะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าพัฒนาให้นวลขึ้น ไม่ได้นวลเท่ากับทางด้านของตัวที่เป็น Paradym แต่ว่ามันก็นวลอยู่ในตัวของ ดีกว่า เอาง่ายๆว่ามันเสียบอยู่ตรงกลางระหว่าง Paradym กับตัว เอ ไอ Smoke นะ ในความรู้สึก feeling ตอนตีนะครับ การที่ได้ติดมาได้ลองเป็นก้าน โอ อี เอ็ม ครับ เป็น Dust Green ก็เลยไม่ได้ worry อะไรเท่าไหร่ ถามว่าความรู้สึกตอน feeling ตอน impact เป็นยังไง มันคือ Callaway ในยุคที่ Callaway เป็นเจ้าคาร์บอน composite คล้ายๆย้อนกลับไปพวก เอฟ ที สาม เอฟ ที ห้า เอฟ ที เก้า เอฟ ที ทัวร์ เอฟ ที ไอ โซนนั้นยังเป็นช่วงที่คาร์บอนผสมร่างกับตัวของไทเทเนียมแล้ว Callaway ยังถือเป็นเจ้าตลาดอยู่ณเวลานั้นนะครับ เสียงความตีที่แหลมๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลงมาอยู่กับตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ได้เสียงแหลมขนาดนั้นนะครับ Flight ball ที่ตีออกไปก็ค่อนข้างพุ่งที่สุดแล้ว พุ่งที่สุดใน สี่ ตัวที่ได้ลองแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่สามารถ shape shot ซ้ายขวาหน้าหลังได้ดีมากครับ คือสามารถสั่งได้แบบเลย สั่งได้เลย และสั่งได้ค่อนข้างดีด้วย แล้วก็สิ่งที่หลายๆคนจะชอบคือมันเป็น look Callaway ที่ไม่ใช่ Callaway ที่ตัวปกติ คือ Callaway ตัวปกติคือจะน่าจะมีการปลายไม้จะยื่นเข้ามานิดนึง จะดูเหมือนหน้าปิดๆตลอดเวลาเล็กๆ แต่เจ้าตัวนี้ไม่ครับ เจ้าตัวนี้หน้าค่อนข้าง square และเปิดนิดๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างแบบภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ดูตีแล้วไม่วิบวับเท่าไหร่ คำว่าวิบวับคือตีแล้วหน้าไม้ไม่ค่อยปิดให้ เพราะฉะนั้นต่อให้ใส่ก้านอะไรมาก็ตาม ถ้าคุณไอ้นั่นมาไม่ดี มันไม่ปิดให้เท่าไหร่นะจ๊ะ มัน tendency ค่อนข้างเปิดเล็กๆนะครับผม แต่ถ้าไปเทียบกันแล้วทางอเมริกาเขาจะระบุว่าเป็นตัว neutral flight neutral face ไม่ได้เป็น open หรือ close นะครับ อืม สิ่งหนึ่งที่ผมว่าแฟนๆ Callaway น่าจะประทับใจกับตัวนี้ได้คือเรื่องของ grip ที่ใส่มาในตลาดรอบนี้ครับ รอบที่แล้วติด grip ของตัว เอ ไอ Smoke เนี่ยติด grip เล็กงานเล็กแบบเล็กมากนะครับ หนึ่งเหตุผลที่ไม่ชอบเจ้าตัว เอ ไอ Smoke เลย นอกจาก feel ที่ค่อนข้างกระด้างแล้ว grip ที่ติดมาเล็กจนเกินไป ส่วนรอบนี้ grip Elyte ตัวใหม่เนี่ยก็พายทำให้ก็พอดีมือเข้าท่าเลยเอ่อลาย grip ถือว่าจับแล้วค่อนข้างดี อยู่ในมือได้อย่างสบายใจนะครับ แล้วก็ effective response ค่อนข้างดีมากนะครับ โดยพื้นฐานเมื่อเทียบไม้ออกจากศูนย์มา โอ อี เอ็ม เนี่ยไม่ได้แต่งอะไรเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ กลับมาเป็น Callaway ที่เป็นสุภาพบุรุษและ ห้าวได้ในเวลาเดียวกัน คือเป็นผู้ดีแต่ว่าปล่อยหนักอ่ะอืมเพราะฉะนั้นเจ้าตัว Callaway Triple Diamond ตัวนี้ผมว่ากลับมาเป็น Triple Diamond ที่ง่าย ย้ำว่าง่ายต่อการตีต่อการ control สำหรับหลายๆคนที่มีฝีมือหรือว่าเล่นเล่นมาได้สักพักหนึ่งหรือคนที่ต้องการจะกด ตัว spin ของตัวเองลง แล้วมาใช้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะครับ ยังไงยังไงก็ไปลองไป test กันก่อนด้วย เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนจะแบบ มันเป็นตัวยาก มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ แค่ว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าไม้มัน character มันออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ character ที่ให้ลูกซ้าย character มันให้ลูกกลางหรือขวาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นยังไงก็ลองดูครับ ลองดู ผมเชื่อว่าคุณจะกลับมารักมารักใน Callaway ในตระกูล Elyte เพราะสีเขียวของมันกลับไปเหมือนสีเขียวสมัยตัวของ Epic Epic Flash Epic Speed Epic Max และ feel มันกลับไปนวล ได้ใกล้เคียง กับพวกตระกูล Epic ที่ไม่ใช่ Epic ตัวแรกนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ Epic ตัวแรกนะ ไม่ใช่ Epic ตัวแรกมาเนี่ยค่อนข้างจะกลับมานวลกลับมาเป็นสุภาพบุรุษห้าวๆได้เหมือนเดิมนะนะฮะก็ถ้าหลายคนที่ผมเคยบอกว่า Epic Speed มันเหมือนกับรถยุโรปแรงๆอย่างพวกแลมบงแลมโบอะไรอย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้ก็จะไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็จะเป็นลักษณะรถที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลหน่อย แต่ว่าเครื่องค่อนข้างแรงนะฮะ ก็ไม่ได้อยากเปรียบเทียบเป็นรถหรู แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันเป็นพวกรถเครื่องใหญ่ๆ พวกเครื่อง วี หก หรือไม่ก็เครื่องสูบเรียงหกสูบ สองพัน สามพัน อะไรเงี้ยครับ เวลาเราตีแล้วเราจะไม่เหนื่อยแล้วเราก็จะค่อนข้างที่แบบว่าสนุกสนานกับมันได้ดี นะสำหรับเจ้าตัว Triple Diamond นี้นะฮะ ยังไงยังไงก็คำแนะนำหลักๆเลย ถ้าคุณได้มาแล้วอยากเปลี่ยนก้าน เปลี่ยนก้านได้เลยครับ เพราะก้านที่ติดมาไอ Ventus Green เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะโอเคกับตัวนี้สักเท่าไหร่ ในเรื่องของ performance ไม่ใช่ Ventus Green ขอโทษที Tensei Green เออ Tensei Green มันไม่ค่อยจะเรื่อง performance ผมรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นก้าน โอ อี เอ็ม มันมันง่ายเน้นสบายถ้าคุณหยิบมาใส่เล่นได้ปกติคือจบเลย แต่ถ้าสำหรับผมผมว่าไปใส่พวกตัว Diamana สักพวก TD อะไรอย่างเงี้ยกำลังโอเค หรือไม่ก็ไปใส่ตัวที่เป็น Ventus Blue หรือไม่ก็ไปใส่ตัวที่เป็นพวก Tensei Blue ที่เป็นเป็น after market นิดนึง จะค่อนข้างโอเคกว่านะครับสำหรับผมว่านะ เพราะว่าเจ้าตัว โอ อี เอ็ม มันค่อนข้างจะดื้อๆนิดนึง นะ แต่นอกนั้นผมว่าโอเคแหละ มันทำมาได้กลมกล่อม แล้วทำมาได้ดีกว่าตัว เอ ไอ Smoke Triple Diamond ตัวที่เป็น Retail Section ไม่ใช่เป็นตัว True Issue นะ อันดับแรกเลยคือเรื่อง grip ที่ประกอบจากโรงงานมาพอดีมือขึ้นเยอะตัวเก่าเนี่ย เอ ไอ Smoke เนี่ย grip ที่ประกอบจากโรงงานเล็กจนเกินไปนะครับผมสำหรับผมนะ แต่ถ้าคนอื่นจะยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยครับ พูดคุยกันได้เลย เพราะผมรู้สึกว่า ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับผมเพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างก็มันแล้วแต่คนชอบนะครับ ค่าตัวเลขก็แล้วแต่คนนะฮะส่วนค่าตัวเลขแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ ได้พูดมาทั้งหมดแล้วได้อะไรมาทั้งหมดแล้ว หลังจากที่ลองตีแล้วลองอะไรแล้ว ผมขออนุญาตให้คะแนนเจ้าตัวนี้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า คะแนนครับ ถามว่าทำไมให้ เก้าจุดเจ็ดห้า คะแนน ผมเชื่อว่าตัวนี้มีไม้ตัวนี้หัวตัวนี้แล้วเลือกก้านใส่ดีๆ มี potential ที่ค่อนข้างสูงมาก performance ดี control ได้ง่าย ไม่ได้ ไม่ได้ยากอ่ะ เออ มันเป็นตัวตัวทัวร์ที่ไม่ได้ยากอ่ะ แล้ว spin ไม่ไม่โดดขึ้นจ๋าไม่ขึ้นแบบ ขึ้นง่ายอย่างนั้นไม่ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้น มันจะมีความ ความเป็นโลหะที่มีน้ำหนักมากอยู่ เพราะฉะนั้นก็ตามนะครับ ตามคะแนนที่ให้เลยยังไงก็อย่าลืมไปลองกันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าสมมุติบอกว่า โอ้ย ลองแล้วยังไงก็บอกกันได้ โอเค นอกนั้นมีอะไรอีกไหมก็ ขอบคุณนะคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับผม นะฮะยังไงก็ขอติดตามต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะขอบคุณมากเลยนะฮะ แล้วก็เรื่อง membership อยู่ข้างล่างลองกดดูนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Live Chat นะฮะ ก็จะไม่ใช่ Live Chat Live Talk นะฮะ ก็จะอยู่ใน Open Chat เดี๋ยวขึ้นลิงก์ ให้ตรง description แล้วก็ขึ้นตัว คิว อาร์ code ให้นะครับ พร้อมกับ donate เลยครับ ขอบคุณมากครับ ช่วยกันพัฒนาช่องนะฮะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ครับ Active Radio ผมก็จัดอยู่เกือบทุกวันครับ ช่วงนี้ช่วงที่เขาไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับ ดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เนาะ แล้วก็นอกจากนั้น ก็พูดคุยกันได้เลยครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากพูดคุยกันมากเลย แล้วก็ต้องพูดถึงสปอนเซอร์เราหน่อย ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ตัวของโตเกียนะครับ ที่ให้ไม้ผมมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเหล็กจนถึง driver เลยนะครับรวมถึงปั๊มลูก Golf ด้วยนะครับ ของดีครับจากญี่ปุ่น แล้วก็ โตเกียเป็นแบรนด์ที่ถ้าคุณไม่กล้าลองคุณก็จะไม่รู้ว่า มันดียังไง มันเจ๋งยังไง ขอให้เปิดใจแล้วเข้าไปลองหน่อย เพราะโปเกียเป็นไม้ที่ เขา เลือกที่จะดีด้วยตัวเขาเองแต่เขาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ นะผมมาพูดให้แล้วยังไงก็ไปลองเขาก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับอันต่อมาก็จะเป็นแว่นกันแดด Light Pro ครับเจ้าตัวแว่นกันแดดนี้ก็เป็นแว่นกันแดดที่ อยู่กับผมมานานแล้วแล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยทำราคาไม่แรงแล้วก็สวยงามใส่สบายครับติดถึงนี่นะฮะผมก็ยังไงก็เข้าไปดูกันได้ที่ Light Pro นะครับ Light Pro Sunglasses นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ทีมงาน fitter ที่ผมเชื่อว่าเขาดีมากนะครับแล้วก็เป็นร้านที่ไม่ยัดของไม่อะไรเลยก็คือ ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับก็นะฮะเข้าไปได้เลยนะครับอยู่ที่โพธาลัยแล้วก็มีที่หนึ่งที่ สนามปัญญาอินทรานะครับยังไงก็ถ้ายังไงสงสัยยังไงก็เข้าไปดูครับแล้วบอกว่ามาจากผม Just a Golf มาจากเตนะครับหรือมาจากไอ้อ้วนเนี่ยครับแล้วก็เปิดหน้าผมให้เขาดูไว้เดี๋ยวเขาก็จะโอเคยังไงว่ากันนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของ FootJoy นะฮะ FootJoy รองเท้าที่เป็นรองเท้า Golf มาตั้งแต่เริ่มต้นบริษัทถึงแม้ว่าตอนแรกบริษัท FootJoy จะทำรองเท้าทหารก็เถอะแต่ตอนตอนแรกเริ่มเลยสำหรับกีฬา Golf ก็ต้องเป็น FootJoy นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งรองเท้ามาให้ใช้แล้วโอเคขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับรอบนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย